สวัสดีครับก็พบกับผมอีกนะครับผมนะจากร้านNumusicเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมนะผมมีสินค้ามาแนะนำกันวันนี้จะเป็นสายแจ็คนะครับผมนะสายแจ็คกีตาร์นะครับผมนะจะเป็นหัว หกจุดห้า นะครับผมนะ ก็สายแจ็คตัวนี้ครับใช้กับพวกเบสกีตาร์โปร่งไฟฟ้าหรือกีตาร์ไฟฟ้าหรืองานเครื่องเสียงต่างๆนะครับผมนะสามารถใช้ได้เลยนะครับผมนะก็คุณสมบัติของมันนะครับผมนะใช้แล้วแบบว่าสายมันจะไม่พันกันนะครับผมนะก็คือสามารถยืดได้นะครับผมความยาวก็จะอยู่ที่สามเมตรนะครับผมนะเป็นสีม่วงนะครับผมนะ ใช้แบบว่าใช้งานใช้งานกลางแจ้งงานในร่มใช้ได้เลยนะครับผมนะ นี่ก็สามารถยืดได้นะครับผมนะยืดได้สายไม่พันกันแน่นอนนะครับผมนะ นี่ก็มีแบบด้านตรงแล้วนะครับผมนะแล้วก็เป็นด้านตัว L แบบนี้เลยนะครับผมนะ นี่ ก็เจ้าสายแจ็คตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาเส้นละอ่าสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับผมนะสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับผมหรืออยากจะมาดูสินค้าที่ร้านก็เชิญมาได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็ขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ